ที่เนี่ยเขาไม่ใส่แมสเลยสักประเทศหนึ่ง เนี่ยมันจะบอกว่าเขาบอกว่าให้ยืนตรงนี้แล้วจะถ่ายรูปตึกนี้สวยมาก อันนี้คือเที่ยวตามแมปค่ะ
รถสมัยฮิตเลอร์นะครับนี่คันเป็นล้านเลยจะบอกให้สมัยนี้นะถ้าใครมี
ก็เลยเจอตม.แล้วเขาก็โดนบล็อกในที่นี้คือ
เวลา10 เดือน
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะ golfza
ตี 1แล้วครับ
เราอยู่
ตี 1แล้วเราเพิ่งมาถึงโปแลนด์นี่เราอยู่ใจกลางเมืองของจริงเลยนะเว้ย ดูดิ
ใจกลางเมืองวอร์ซอ
โอ้ยแล้วหนาวด้วย
อากาศหนาวนะคะ
โอ้ยนี่ครับ
บรรยากาศของห้องของเรานะคะ วันนี้เมื่อคืนเรามาดึกใช่ไหมทุกคน เราก็เลยแบบว่าตื่นสายมาก ตื่นมาก็เที่ยงเลยนะคะ บรรยากาศโดยรวมนี่ วอร์ซอกับหนาวอะ วิวหน้าห้องเราเลยจ้า
ตอนนี้เราอยู่ในโปแลนด์วอร์ซอ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ เรามาดึกมาก
เรามาถึงตี 2อ่ะ
แล้วเราก็ตื่นสายมาก
ที่บ่ายโมง
เราจะบอกว่าอากาศหนาว
โคตรดีอ่ะ หนาวแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่ ทนได้
ที่ผ่านมาคือร้อน
เปล่า
แต่มานี่คือหนาว ไม่มีขายาว มีแต่ขาสั้น
เรื่อง
ที่เนี่ยเขาไม่ใส่แมสเลยสักประเทศหนึ่ง ช่วงนี้นะคะ ไม่มีใครใส่แมสแล้ว ขึ้นเครื่องบินมาเขาก็ไม่ใส่แมส แล้วอุ้มใส่แมสคนเดียวเว้ย มองทั้งเครื่อง มองทั้งเครื่อง มองแบบว่าเอ้ย อีนี่หลุดมาจากไหน ทำไมใส่แมส เท่านั้นแหละ พอก๊อฟไอนะ ทุกคนหันมาพลุบ
เขานึกว่าเราเป็นโรค
เดินหนีไปเลย <laughs> รีบเดินหนีไปเลย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในวอร์ซอนะครับโปแลนด์นะครับก็เป็นเมืองชิลๆนะถ้าคนไม่ชอบความพลุกพล่านในยุโรปเนี่ยต้องประเทศนี้ <laughs> ชิล ที่นั่งเยอะสบายมีน้ำแข็งกิน ไม่ต้องแย่งกับใครร้านชิลๆเยอะแยะเลยครับ เป็นก็เมืองเขาก็โอเคนะสวยดีเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับถ้าใครไม่เคยมาก็ลองมา
ตึกนี้สวย
แล้วก็ที่พัก ถ้าคุณคิดว่าในยุโรปเนี่ย ห้องใหญ่ๆหายากที่นี่ 3-4 พันบาทห้องเริ่มเทิมแล้วนะ ลองมาดูมันก็จะมีสถาปัตยกรรมอาหารก็ใช้ได้นะผู้คนดีที่เนี่ย อะไรก็ถูกนะเพราะ1 ต่อ 7กว่าบาทเอง ก็ชิลอ่ะก็กิน KFC ก็ 200-300 ก็อิ่มมากแล้วอ่ะถือว่ารับได้นะครับ ไปเราไปเที่ยวกัน นี่ครับแลนด์มาร์คแรกที่เราต้องมานี่ตึกแต่มองไม่เห็นยอดเลยอ่ะวันนี้ อากาศไม่เปิดนะครับหมอกเยอะมากดูเด็กปิดยอดเลย
นี่นะคะ ตึกนี้
ตรงนี้น่าจะเป็นใจกลางเมืองเขาเลยนะที่วอร์ซอ
อากาศถือว่าโอเคค่ะ 17 องศา ใส่ขาสั้นได้ พอดึงถุงเท้ามาเมื่อกี้ฝรั่งไม่เข้าใจแฟชั่นกรุงเทพ ฝรั่งเหลียวมองแบบว่าเอ้ยมึงมาจากไหนแล้วก็ทำมืออย่างนี้ให้ไอ้เราก็ตอบกลับอย่างนี้เลยแบบด้วยความมั่นใจแต่ก็แอบนอยหน่อยๆว่ามันแปลกใช่ไหมอ๋อตึกนี้ไงที่ทุกคนต้องมานะคะ มันเหมือนรูปวาดเลยที่มันกำลังละเลือนหายไปเนาะ
ใช่ ยอดมันเลือน
กับซ่าตอนนี้เรา
เราเดินอยู่ใต้ดินนะครับทะลุ ข้ามถนนเราก็เลยเดินใต้ดินดีกว่า นะมันเป็นข้างล่างเมโทร
แล้ว เมื่อกี้อุ้มเห็นล็อต
นี่ไงเห็นไหมนี่รูปตึก
เมื่อกี้อุ้มเห็นลอตโต้ <laughs> อยากขูดมากเลยกลัวถูกรางวัลใหญ่แล้วแบบว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ แล้วเราก็ต้องทำใจ ไม่ได้ขูดอะชอบหวย เดินง่ายนะมันดูปลอดภัยกว่าทุกที่ที่ไปเลยอะ
ในยุโรปนะหมายถึง
ในโซนที่ไปมามันดูปลอดภัยหรือว่าเราก็มาช่วงบ่ายนะ Golfza เนาะ
ไม่วันนี้วันอาทิตย์เขาปิดหมดเลย คิดว่าประเทศนี้มันเขาชิลนะหยุดคือหยุดจริง ไม่ค่อยมี
หยุดวันอะไรคะ
วันนี้วันอาทิตย์
นี่ที่นี่สัญลักษณ์ เขาเรียกว่าโปแลนด์สัญลักษณ์ที่นี่ห้องน้ำเป็น WC นะคะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะบางที่ก็เป็น WC บางที่ก็เป็น toilet
ที่นี่นะครับเป็นแลนด์มาร์คที่จุดถ่ายรูปที่เขาว่านะครับ
ไม่ต้องพูดอย่างนี้ว่า
มันเป็นจุด
เขาไม่ได้เขาว่าแต่คือ ใน map อะนะคะกด map ให้หน่อยค่ะ ใน map มันบอกเลยว่ายืนตรงนี้ถ่ายรูปสวยรูปเนี่ยเห็นไหม
นี่
มันมีรูปถ่ายรูปนะ
ตรงนี้
เนี่ยมันจะบอกว่าเขาบอกว่าให้ยืนตรงนี้แล้วจะถ่ายรูปตึกนี้สวยมากอันนี้คือเที่ยวตาม map <laughs> อ่ะเราเดินต่อนะคะ แต่ตอนนี้คือเงามันหายไปค่ะ
เราบอกแล้วนะครับว่าถ้าคุณไม่ไปทั่วโลกแล้วคุณจะไม่รู้ว่าแต่ละประเทศแม่งต่างกันยังไงโปแลนด์นะครับแม่งมาช็อกเลยนะครับมาเดินห้างแม่งปิด ห้างเปิดนะแต่ร้านปิดเยอะมาก แปลกที่ผ่านเลยเพิ่งเคยเจอนะ
มันเป็นวันอะไรคะ Golfza
มันเป็นวันอาทิตย์ครับเป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดเนี่ยเขาไม่เปิดแล้วแต่ร้านไหนอยากเปิดก็เปิดร้านไหนปิดก็ปิดดูดิก็ปิดเยอะแยะไปหมดเลยมีน้อยร้านมากที่เปิด
ไม่ แต่ไม่เห็นร้านเปิดสักร้านเลย
แต่ห้างเปิดนะ ห้างไม่เปิด
เปิดแอร์ด้วย
ใช่ วันนี้นะครับเรามาเจอ rare item ของญี่ปุ่นนะแต่อยู่ในยุโรปนะครับถ้าอยู่ในยุโรปเนี่ยถือว่ามัน เจ๋งมากเลยนะเจ้าของที่แบบว่าใช้นะครับเพราะว่า บอกเลยว่าไปยุโรปมาเนี่ยหายากมากมีที่ปารีสเห็นละคันหนึ่งเนี่ยที่นี่ วอร์ซอ อะไรวะโปแลนด์เนี่ยอีกคันหนึ่งนะครับแล้วทะเบียนเขาโคตรเจ๋งเลยนะครับชื่อดู
โปแลนด์
GTR เลยครับ เยโด
อ๋อ สัญลักษณ์เขาโปแลนด์ไง PY
ใช่
สัญลักษณ์ประเทศไง PY อันนี้แบบเดิมๆอะคะมีชุดแต่งไหม
แต่นี้ มันเป็นสเปค08เป็นสเปค08ตัวแรกเดิมๆโอ้คันนี้น่าจะเดิมสนิทเลยแหละเดิมหมดเลยแต่ยางใช้ยางญี่ปุ่นนะ น่าจะนำเข้ามาทั้งคันแหละน่าจะเป็นรถนำเข้า จากญี่ปุ่นมาอย่างนี้เลย นะโอเคไป เจอ rare item นี่สาวกเดียวกับเรานะ
นี่รถไฟเขานะคะ
มันไปไหนวะ
ไม่รู้รถไฟเขา
<laughs> รถคันนิดเดียวเองนะดูดิ คันกระจิ๊ด เก่ามากอ่ะ
น่ารัก ขับเร็วด้วย อันนี้เป็นรางแบบว่ารางใช้ไฟฟ้าจากข้างบนเนาะ จากเชือกข้างบน
สลิง
ไม่จากคนขับเหรอ
คนขับด้วย
นี่ค่ะ มือใหม่การท่องเที่ยวแบบ2คนไร้ภาษานะ Yes no okay เราพึ่ง Google Map นะคะ Google Map จะบอกเราทุกจุดเลยบอกเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ว่าตรงนี้มีร้านอาหาร ตรงนี้เอาไว้สำหรับถ่ายรูปสารพัดสิ่งจิงกะเบลมากนี่นะคะ เราก็มาถึงจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดนะ เป็นพิพิธภัณฑ์ เขาเรียกว่าวอร์ซอ เกี่ยวกับฮิตเลอร์นะมันก็อยู่ในโซนตึกเก่า เอ้ยไม่ใช่โซนแบบตึกใหม่ๆ แล้วก็มีตึกเก่าๆ มีตึกเก่าอยู่ตึกเดียว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะ
รอแป๊บ
rate ราคานะคะ 25 PLN ก็เป็นเงินไทยประมาณ 200 บาท เราสามารถแตะการ์ดได้นะคะ สำหรับลูกเพจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ซื้อไปฝากนะ นี่ดู
นี่คือบัตร ticket นะครับเข้า
แล้วเรากำลังซื้อของฝากให้ลูกเพจ
ใช่ โอเค เราเข้ามาแล้วนะครับในพิพิธภัณฑ์วอร์ซอนะครับเกี่ยวกับฮิตเลอร์ทั้งหลายนะครับป้าย เอาเครื่องบินของเล่นมาให้ดูนะ
ไม่ใช่ นี่สมัยนั้น เครื่องบินยุคนั้นนะคะ ตอนที่เขาก่อสงครามเนาะ
มีเสื้อเด็ก
เสื้อเด็กสมัยก่อน ของเล่นเด็กสมัยก่อนเนี่ย มันแบบว่า
เด็กก็เป็นทหารสมัยก่อนนะ
มันเป็นความเศร้าเนาะ
ของเล่นไม้ตุ๊กตาโอ้ดูตุ๊กตาตัวนี้ดิ
มันดูเศร้าจังเลย
เหมือนตาเหลือกแวด
มันเป็นตุ๊กตาสมัยก่อน เป็นห้องเกี่ยวกับเด็กทั้งหมดเลยนะเนี่ย
นี่บ้านเมืองสมัยก่อนนะปลักผักพัง นี่ของเล่น
มันเกี่ยวกับของเด็กทั้งหมด
ปั๊ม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 
อยู่ในกอซ่า
ปั๊ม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  เราก็จะให้ดูว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไง
เขาบิวอุ้ยมีเครื่องบินใหญ่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปดู
นี่เครื่อง
นี่ไทยกับตรงนี้
พิพิธภัณฑ์ของความเป็นมาของเมืองวอร์ซอว่าเกี่ยวกับการรบสมัยก่อนนะเป็น
Museum
museum มากๆ
เพราะว่าเป็นสมอลภูมิยศ ระเบิด อันนี้คือเป็นโรงพิมพ์นะครับแบบว่าเวลาเขาจะพิมพ์คือเมื่อก่อนเนี่ยการสื่อสารจะไม่ได้มีแบบว่าทีวีโทรทัศน์อะไรเยอะแยะก็คือจะพิมพ์แล้วก็แจกจ่ายไปนะฮะอันนี้ก็เป็นโรงพิมพ์โรงโทรสารครับ รถสมัยฮิตเลอร์นะครับนี่คันเป็นล้านเลยนะจะบอกให้สมัยนี้นะถ้าใครมีครอบครองนี่นะอยู่ในเมืองไทยเนี่ย น่าจะคันเป็นล้านแล้ว
เรามาบอกลาออกวอร์ซอกันดีกว่าค่ะ golfza
บายเมืองวอร์ซอใช่ไหมเราเพิ่งรู้นะเมื่อวานก่อนกลับ ก็ยังดีใจกันอยู่ว่า เดี๋ยวกลับบ้านละ พอมารู้ทีหลังดูพาสปอร์ตวีซ่า oh my god อยู่เกินมา3 วัน เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะไม่เป็นไร
แต่เรามั่นใจว่าการที่เราวีซ่าขาด3 วันเนี่ยเราจะต้องโดนค่าปรับแน่นอนเราจะต้องติดตม.ขาออกแน่นอน เดี๋ยวเราผ่านขั้นตอนตรงนี้ถ้ามัน มีอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ อ่ะ golfza ทำอะไรคะ
เปลี่ยนกางเกงกลางสนามบิน
นี่เมื่อกี้เล่าสถานการณ์ตื่นเต้นทั้งวันของวันนี้หน่อยได้ไหมคะ คืออย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆอ่ะพาสปอร์ตเราไม่เคยดูเลยว่าเราได้วีซ่ามากี่วัน แล้วทีเนี้ยเรายื่นแผนไปที่สถานทูตโปแลนด์ใช่ไหม เราก็มีทั้งตั๋วไปตั๋วกลับ ก็โอเค ได้ตั๋วได้วีซ่ามาเสร็จ แต่เพื่อนเราที่จะต้องร่วมทริปกับเราเนี่ย เกิด
โดนจับ
พาสปอร์ตหายที่อิตาลี แล้วก็ต้องออกพาสปอร์ตฉุกเฉิน สถานทูตไทยในอิตาลีเขาบอกว่าจะต้องบินกลับเลยผ่านอิตาลีเขาก็จองตั๋วให้พอจองตั๋วให้เสร็จตั๋วเขาเป็นตั๋วการบินไทยแต่แบบต้องไปพักเครื่องสองที่ที่แรก จากอิตาลีไปเยอรมัน พอไปเยอรมันแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ
แฟรงก์เฟิร์ต
มันก็มันอยู่ใน
เตือนเลยนะครับ
EU มันก็คืออยู่ในยุโรปจะไม่เจอตม
ไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวคั่นเวลาก่อนต้องเตือนเลยนะครับถ้าใครไปต่อเครื่องแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย
แล้ว
โคตรอันตรายมาก
อันตรายมาก อ่ะต่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราต่อก็คือ พอเป็นอิตาลีไปแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย พอออกจากอิตาลีอิตาลีมันเป็น EU มันเป็นยุโรปอยู่เป็นเชงเก้นอยู่กับเยอรมันก็เป็นเชงเก้นนะคะ ก็เลยไม่เจอตม ที่สุดท้ายที่เราจะออกจากยุโรปก็คือ แฟรงก์เฟิร์ตเพื่อนที่จะออกเนี่ยคือที่สุดท้ายที่ในยุโรปก็คือแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันเขาก็เลยเจอตมแล้วเขาก็โดนบล็อกโดนบล็อกในที่นี้คือวีซ่าเกิน2
โดนบล็อก
วัน วีซ่าเกิน2 วันเสร็จเขาปรับเงิน ด้วยเงินสดเท่านั้น เอาแค่เงินเยอรมันกับเงินยูโรเท่านั้นนะคะ credit card เขาไม่รับ แล้วทีเนี้ยเพื่อนก็ไม่มีตังค์สองคนที่โดนนะคะ ก็คือโดนติดตมไม่ให้กลับไทย
ไม่เขาใช้เงินหมดแล้วก่อนจะโดนไงก็เลยไม่รู้
ใช่แล้วทีเนี้ยพอโดนเสร็จใช่ไหมเขาก็กำลังจะตกเครื่องด้วย แล้วทีเนี้ยขอเคสเขาแล้วเราตังค์จ่ายไม่หมดเขาก็ยื่นข้อหาว่าเราอ่ะเหมือนแบบลักลอบเข้าเมืองหนีวีซ่า2 วัน วันหนึ่งก็นับถ้าหนีวันหนึ่ง2 วันปีหนึ่งมีค่าเท่ากันค่ะ เขานับเสร็จแล้วเขาก็ปรับเขาเรียกเงินเป็น100 ยูโรเนาะ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นต้องบอก
แล้ วเขาก็มีแค่40 ยูโรเสร็จพอ40 ยูโรเขาก็เลยออกใบ ให้ไปรายงานตัวรายงานตัวยังไงพี่ก๊อฟ
รายงานตัว ต้องเดือนละนะครับ4 อาทิตย์ต่อ1ครั้งเป็นเวลา10 เดือน
คิดดูเขาต้องไปถ้ากลับไทยแล้วเขาต้องไปรายงานตัวที่สถานทูตเยอรมัน
ถ้าไม่ไปคุณมีความผิด
10 เดือนถ้าไม่ไปคือมีความผิด ความซวยแต่อุ้มเนี่ยกลับตามแผนอุ้มก็เครียดเลยพอฟังเพื่อนพอเพื่อนกลับก่อนวันหนึ่งเพื่อนโทรมาบอกว่าติดตมโอ้โหไอเราก็เครียดเลยโทรไปหาสถานทูตติดต่อนู่นนี่นะสถานทูตไทยในโปแลนด์ก็บอกว่าช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าคุณวีซ่าขาดคุณไม่ดูคุณ
กูโดนแน่ๆ
plan ไม่ดูเวลาคุณอาจจะต้องโดนค่าปรับแล้วติดตมที่นี่ เราก็แบบเตรียมการเลยค่ะวันนี้เราขึ้นเครื่องตอน5 โมงนะแล้วเราก็รีบมาตั้งแต่เที่ยงเลยอะ
มาแต่วัน
เพื่อที่จะแบบว่าติดตมจะได้ไม่ตกเครื่องเพราะยังไงเขาให้เรากลับแต่เราต้องเสียค่าปรับแต่มันจะมีผลต่อการขอเชงเก้นรอบต่อไป
กลัว ครั้งต่อ
อาจจะไม่ได้เข้ายุโรปแล้ว
แสดงว่าเขาอยากให้เรามาอีก
แล้วทีเนี้ยพออุ้มก็ระทึกมากเลยเว้ยอุ้มก็รีบไป tax refund ทุกอย่างเรียบร้อย เพื่อที่จะมาเจอตม.เพราะว่าติดแน่นอนในใจคิดตม.ก็ดูนานมาก แล้วแฟนก็พี่ก๊อฟก็โทรหาเพื่อนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆ แล้วเขาก็บอกว่า no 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 telephone ห้ามโทรศัพท์ เขาก็ดูดูนานมาก แล้วเขาก็ประทับให้เราเข้ากลับประเทศได้ เฮ้ย เราไม่โดนอะไรเลย โคตรโชคดีทั้งนั้นที่เราเกินมา 3 วันนะคะ ใครที่ได้วีซ่าเชงเก้นดูว่าให้เขาเที่ยวต่อครั้งกี่วัน สมมุติว่าเราได้วีซ่า 1 เดือน มันจะเขียนข้างหลังว่าต่อครั้งอยู่ได้ 10 วัน ก็คือใน 1 ครั้งอ่ะอยู่ได้แค่ 10 วันนะ แล้วมาใหม่ได้ สมมติคุณได้ 5 ปีอยู่ได้แค่ 30 วันต่อครั้ง คุณดูด้วยนะคะ ไม่ใช่แผนแบบเราเราเข้าใจว่า 1 เดือนอยู่ได้ทั้งเดือนก็ได้ แต่มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ต้องขอบคุณทริปนี้นะ ที่สอนให้เรารู้หลายอย่าง รู้แม้กระทั่งว่าการบินใน EU ในยุโรปเนี่ยไม่เจอตม.เลย แต่จะเจอตอนที่เรากลับฝั่งเอเชียเป็นที่สุดท้าย แล้วก็ทำให้เราอ่านเชงเก้นเป็นว่ามันอยู่ได้กี่วัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่แบบว่ามีความกล้า ความมั่ว ภาษาอังกฤษไม่ได้ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะ โหลดไปเลย หาเน็ตดีๆ โหลด Translate Google อุ้มนี่ใช้ Translate Google คุยตลอด แล้วฝรั่งเขาหน้าดุมาก เจ้าหน้าที่หน้าดุมาก แต่เราก็ต้องยิ้มสยามรับเขา ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เตือนทุกคน อันนี้คนอื่นอาจจะเจอแล้ว แต่อุ้มเพิ่งเจอนะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม อุ้มมีของฝากจากวอซอด้วยนะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วอุ้มชอบ อุ้มจะส่งของไปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ